อุ๊ย
นี่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ๊ย
ปลาตัวโตชุดคันก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งตอนนี้เป็นปลารุ่น
โอ้โห ได้อีกแล้วอ่ะ
อย่างเงี้ยตัวใหญ่เอ้า ตัวใหญ่ใช่ป่ะ
อุ๊ย ตัวใหญ่
เออ
ทุกคนไม่ได้ปลากดคังด้วยอ่ะ
เออ
เอาวัด
นะนะวัดเลยนะ
มันใหญ่ด้วย
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่อุ้ยพ่อได้ตัวใหญ่แล้วพ่อเปิดเบรกออกเปิดเบรกออก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เอาเหยื่อเล็กๆหน่อยเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมี่ มายืนรอไต่ค่ะไต่ยังไม่มาเลยไต่บอกว่ากำลังไปเอาเหยื่อวันนี้เปลี่ยน feel บ้างนะคะทุกคนมา ลงเรือตกปลาในช่วงกลางคืนบ้างไต่บอกว่าปลากดเข้าหนักมากค่ะไม่มาไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เมย์ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมีผู้ช่วยมาด้วยค่ะ <laughs> เน่ผู้ช่วยเมย์ <laughs> วันนี้พาพ่อมาลงเรือตกปลาเป็นครั้งแรกของพ่อด้วยใช่ป่ะยังไม่เคยลงเลยใช่ป่ะ
ไม่เคยอะ
ไม่เคยพ่อวันนี้เขาบอกว่าปลามันกินจัดมากเลยนะ
เออโอ้โหสนุกสิยังไงสนุก
นี่หนูก็เลยพาพ่อมาช่วยตกไงเพราะว่าตกคนเดียวไม่น่าจะไหว
เออ อืม
พร้อมนะ
พร้อมพร้อม
พร้อมโดนยุงกัด
<laughs>
ตัวโคตรผอมเลย อ้าวไต่มาแล้วนะคะ
อ๋อครับ
คุ้นหน้าคุ้นตากันใช่ไหม
อืม
ไต่เบนแม่น้ำน้อย
พอดีไปเอาเหยื่อมาเพิ่งกลับ
<laughs> ไปเอาเหยื่อหมักมา ก็คือไต่เบนเนี่ย เมย์รู้จักไต่เบน หุย3 ปีแล้วมั้ง
ครับ
คลิปแรกอะ่ะคือเมย์มากับไต่เบนตอนนั้นไปตกปลาสวายนะคะเป็นคลิปสร้างชื่อเมย์เลยนะ
มาอีกครั้งหนึ่งไปตกปลาแดงใช่ไหม
ใช่
มาอีกครั้งหนึ่งไปตกปลาแดง
มาตกปลาสวายตกปลาแดงแล้วครั้งนี้มาตกปลากดปลากดเข้าหนักมากเหรอคะเห็นเขาว่าได้ข่าว
แล้วครั้งนี้จะไปตกกด ครับครับพอได้พอได้เดี๋ยวต้องลองตามไปชม
นี่
พอได้พอได้อยู่
ถ่อมตัวตลอดคือถามทีไรก็จะบอกว่าพอได้พอได้พอได้มาทีไรก็ได้เยอะทุกที
<laughs>
ถึง
ที่ใช้วันนี้
ว้ายนี่เหยื่อหมักใช้เป็นถังเลย แล้วคืนหนึ่งนี่ใช้หมดไหมคะเนี่ยที่ตก
ถ้า ลูกค้าลง5-6 คันเบ็ดก็หมดนะครับเนี่ยนะประมาณ5-6
โอ้
โลได้ครับ
โห
ถ้าตกกัน5-6 คันเบ็ดก็หมดเหมือนกัน
นี่เรารอเวลานะคะ
ครับเดี๋ยวรอน้ำแป๊บนึง
รอเวลาน้ำลงเนาะ
ครับเดี๋ยวรอน้ำลงแป๊บหนึ่งนะน้ำเพิ่งไหลเริ่มไหลแล้วล่ะ
เพราะว่าปลากดเนี่ยกินดีช่วงน้ำลงนะไต่
ใช่ครับเดี๋ยวรอน้ำแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ 2-3 ทุ่มเดี๋ยวประมาณสัก3 ทุ่มกว่าๆผมว่าน่าจะเริ่มแรงแล้วเดี๋ยวเริ่มน้ำแรงก็เข้าไปตก
ระหว่างรอออกเรือพกแตงโมมาด้วยเหรอพกแตงโมมาด้วยเหรอเนี่ย
ตกซ้าย
เนื้อฉ่ำๆเลยครับ
ตกซ้ายตกซ้าย
ตกทรายหวานเจี๊ยบแน่นอน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
เอาละค่ะทุกคน เราถึงหมายแรกแล้วนะคะ ในค่ำคืนอันมืดมิด <laughs> มืดมาก ขนลุก เทม อุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะไม่มีอะไรมากมีตะกั่วนะคะแล้วก็ลูกปัด แล้วก็ตัวเบ็ดวันนี้นะคะเมย์ใช้ตัวเบ็ดเบอร์13นะคะจริงๆก็ใช้ได้ตั้งแต่12ถึง14นะคะทุกคนส่วนคันเนี่ยก็เตรียมคันพวกคันตีเหยื่อปลอมเลยอันนี้เมย์เตรียมคันตกปลาช่อนมาเลยนะคะ หรือตกกระพงก็ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าตกปลากดอ่ะ มันข้างล่างมันมีตอมีอะไรเงี้ยมีอุปสรรคอ่ะเราต้องใช้คันแบบ เวทกลางๆอะค่ะค่อนข้างแข็งหน่อยเพื่อที่จะงัดมันออกมาเผื่อไปเจอตัวใหญ่ๆเนาะ โอเคเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยตกกันเลย <laughs> เหยื่อหมัก คือตอนแรกอะดมไกลๆนะ มันกลิ่นออกแบบ เหมือนทุเรียนสุกๆอะ แล้วว่ากลิ่นไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่แต่พอดมใกล้ๆก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ต้องให้ไต่เกี่ยวให้นะคะเพราะว่า ถ้าเมเกี่ยวอาจแบบ จะจับอย่างอื่นไม่ได้เลย
ก็พันเข้าไป
โอ้เราใช้อุปกรณ์นะคะ
ใช่ครับ นี่ก็จะไม่เลอะมือเท่าไหร่
โอ้เราพันให้มันยาวๆแบบนี้นะคะ
พันจากตัวเบ็ดขึ้นมาด้านบน อันนี้คือตรงนี้มันอยู่หน้าตอไม้ปลาออกจากตอ
ไม่
เนี่ยเหรอตรงเนี้ยนะ
ไม้มา ครับ
ตอดแล้วอ่ะ
ดึงแล้วหย่อนตามมันหน่อยถ้ามันดึง
ไม่มันยังไม่รัวรอแป๊บหนึ่ง
มันงั้นกับตัวเล็กก็ตอดนิดๆนะ ต้องรอตัวใหญ่
น่ะมันปล่อยอ่ะ เนี่ยเราส่งได้เลยไหม
เอา น่าติดมากเลย
เออ น่าติดมากเลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร ถ้าตรงนิดนึงอ่ะดีเลย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
แล้วเราก็ยื้อส่ง
งั้นเมย์ส่งก่อน
ครับลองใหม่ลองใหม่
เราต้องหย่อนคันให้มันไหม
ใช่ถ้ามันดึงฮะเรายื่นให้นิดนิดนิด
อ๋อโอเค เมื่อกี้มันแบบกดคันลงแล้วแหละแต่ไม่ได้ส่ง
ไม่ค่อยได้ต่อเท่าไหร่ด้วยนะดึงเลยใช่ไหม เดี๋ยวรอดูไป
มันตอดแค่ไม่กี่ทีมันก็ดึง เนี่ย
อ๋อติดแล้ว
เนี่ย
อุ้ยเฮ้ย <laughs> มันอย่างนี้นี่เองเราต้องส่งให้มันนิดนึงค่ะทุกคนเราได้แล้วประเดิมตัวแรก
อด
ปรากฏอดโอ้ย อันนี้ไซส์ขวดนมนะคะไซส์ขวดนม <laughs> เฮ้ยเรามีกับข้าวแล้วค่ะทุกคน
ผมลองหย่อน เหยื่อหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะ ใส่ตกได้เลย
จะได้ดูว่ามัน มีปลาเข้ามาเปล่าถ้าไม่มีเดี๋ยวเราได้ย้าย น้ำแรงแล้ว หมายต่อไปน่าจะจบไปอยู่นะ
อุ้ย
นี่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ย ตัวใหญ่เลยเหรอ
ใช่
มันอุ้ย ต้องเปิดเบรกออกไหมคะ
ตัวใหญ่ นิดนึงนิดนึง
คืออันนี้อุ้ย
มันกดเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
มันดึง
มันดึงแบบเนิบๆอย่างเงี้ยแล้วเมย์ก็ค่อยๆส่ง ว่าแล้ว
ตัวใหญ่
อุ้ยมาเร็วไปป่ะ โอ้ยดูกดคันดิ ทุกคน ตัวใหญ่
ผมจะต้องเอาสวิงครับ
อุ้ย ก็ไซส์เครื่องๆอยู่ค่ะ แต่มันแรงดีไง
น้ำมันแรงด้วย
น้ำไหลแรงเลยทุกคน
ติดแล้วไหมอย่างเงี้ย
ติดแล้ว
ติดแล้ว
เครื่องอยู่ป่ะ
ครับ
ครึ่งโลได้ไหม เฮ้ยทำไมมันแรงดีจังอะ
ใช่ครับ
อืมตัวใหญ่
ตอนแรกคิดว่าแบบ ตัวสักโลนึงอะไรอย่างงี้อุ้ยแรงดีอะคือเกือบครึ่งโลได้อยู่ อุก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 โอ้ย ไซส์นี้ก็มาแล้วว่ะทุกคน
เอาวางก่อนได้ไหมครับมันจะคีบไหม
ระวังล่วงใส่เท้าก็พอ
โอ้โหใหญ่จริง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่าแล้วไง ห้ามโดนเลยนะคะเงี้ยงมันเนี่ย ทุกคนมาแล้ว
ตัวใหญ่หน่อย
ปลากด ว้าว สนุกถ้าไซส์เนี้ยบอกเลยไซส์นี้ก็สนุกแล้วค่ะ
อร่อยมากเลยไซส์นี้
แน่พ่อหิวแล้วดิ
<laughs>
ใช่ปะ และตอนนี้ก็มาถึงหมายที่2แล้วนะคะทุกคน คืนนี้บอกเลยว่าย้ายหมายกันสนุกแน่ เพราะว่าแต่บอกว่ามีถึง 20-30 หมายเลยอะโอ้โหขนาดนั้นเลย นี่หมายแต่ละหมายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หมายสวย นี่แหละต่อแบบนี้แหละ ต่ายบอกว่าเวลาเราเข้าหมายเนี่ย 3-4 ไม้แรกอะเราต้องเน้นให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่า ช่วงแรกเนี่ย ปลาแบบไซส์ดีๆมันจะเข้ามากิน และถ้าเราวัดหลุดนะ มันจะไปหายไปทั้งฝูงเลย <laughs> แต่ว่าจับจังหวะวัดยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะ ยังไม่คุ้น
<coughs>
เฮ้ยของไต่ อุ้ยของไต่ได้แล้วเหรอ
กินแล้ว
เอาละปลากินเลยเอา
เฮ้ย
อืม
อุ้ยอุ้ยได้แล้ว
นี่เลย
เอาหลุด
จริง
<laughs>
อะไร
คนไม่เป็น
อ่ะ
คนไม่เป็นก็คนเป็นก็ไม่ติดด้วย
โอ้ยไต่ได้แล้ว เมมี่ยังว่าวอยู่เลย เมย์รู้สึกว่าตัวเล็กอะมันวัดยากกว่าตัวใหญ่นะ
<laughs> ตัวใหญ่เขากินดีนะ
ด้วยความที่แบบ มันจับจังหวะยากกว่าแต่ถ้าตัวใหญ่ถ้ามันกินคือมันกดคันแล้วเราแบบรู้สึกได้ชัดเจนกว่า แต่เนี่ยมันเอาเข้าปากหรือยังก็ไม่รู้ว่าเวลาตัวเล็กต่อตึ๊ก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 
ปึก ปึก
โอ้โหโดนสักทีเมมี่
อืม
หนึ่งตัว
เธอทำได้แล้วเหรอ
ใหญ่ ใหญ่ใช่ไหม
ตัว
ใหญ่ป่ะนะ
ก็ไม่ใหญ่เท่าไห้ร่แต่มันกดดีไง
โอ เออ
ว้า
ได้เออ
ได้แล้วค่ะทุกคน คือที่จับจังหวะได้ก็คือมันต้องส่งแบบ ยาวมากอะส่งพักนึงเลยอะกว่ามันจะเอาเข้าปาก
โอ้โหนี่
อุ้ย
สายไหลตัวเบ้อเร่อเลย
ตาย เอามาไม่ให้เสียงกันเลยอะดูดิได้ปลาไม่ให้เสียงกันเลยตัวนี้ตัวใหญ่ทุกคน
เออ
โอ้โหแล้วทำไมแม่ไม่โดนไซส์นี้บ้างอะ
นี่นะ
โอ้ย หมายนี้เยอะอยู่เนี่ย เอาได้อีกแล้วตาย
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมเล็กเล็ก
เครื่องอยู่
เออ
เนี่ย
หมุนนะหมุนเออ
ก็ไม่เครื่องเท่าไหร่แล้วก็ตัวเล็ก
กำลังกินกำลังกินไม่ใหญ่
กำลังกินครับทุกคนได้อีกแล้วค่ะ
อืม
มารัวๆติดๆกันเลยนะคะโอ้โห
จะ 20ตัวละ จะ20ตัวละ
ใช่หรอเกินแล้วมั้ง
เดี๋ยว
อย่างปลากดเนี่ยไต่มันสามารถตกได้ทั้งปีใช่ไหมคะ
ครับก็กินทั้งปีแหละตามฤดูกาลมีมากมีน้อยแล้วก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ หน้าฝนนะครับฝนตกใหม่ๆกินดี
อ๋อ
แล้วก็ตัวสวยๆด้วย แต่ว่าตกช่วงนี้มันเป็นปลาที่เกิดใหม่ครับช่วงเวลาแค่
อืม
2-3 เดือนก็ยังตัวไม่ค่อยโต
รอตัวเล็กเหรอ
เป็นปลารุ่นๆซะเยอะนะครับ
อืม
แต่ว่าช่วงเวลาที่หน้าฝนลงครับเป็นปลาตัวโตๆแล้วกินดุมากนี่มีโดน
ไม่ติดอีก
ตอนนี้เป็นปลารุ่นๆแล้วก็พลิกแพลงเปลี่ยนอุปกรณ์ไล่ตาม
กิน
ขนาดของปลาไป ปลาตัวโตชุดคันก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงครับตอนนี้เป็นปลารุ่น
โอ้โห ได้อีกแล้วอะ
อืม
เนี่ยสองตัวติดแล้วอะ อื้อหือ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 จง
อืมอืม
โอ้โห ได้อีกแล้วอ่ะ ได้อีกแล้วอ่ะ
นี่
ไม้ต่อไม้อ่ะ ไม้ต่อไม้อ่ะ เฮ้ย โอ้โห ตอดแรง ตอดแรงเลยตัวนี้ เริ่มเข้ามากินแล้ว เฮ้ยเฮ้ย แต่ตัวนี้ตัวเครื่องว่ะ
ดึงเยิบๆอย่างเงี้ยตัวใหญ่เอ้า ตัวใหญ่หรือเปล่า
อุ้ย ตัวใหญ่
ถ้ามันดึงเยิบๆดึง
ตัวเครื่องตัวเครื่อง
ใหญ่
มันดึงแบบ
เยิบ
มากนี่
ดึงยาวๆเนิบๆอ่ะ
ๆ ถ้ามันดึงเนิบๆอย่างเงี้ยตัวดีๆ
อืม เออ กินที่
ตัวดี ตัวดี ตัวดี
ถ้าตกก็ตกนี่ตัวเล็กๆแต่ดึงยาวๆมันเลย มันใจเย็นไงโอ้
โห ทำไมแรงดีแท้ล่ะ
โอ้โห
ตัวแค่นี้
หางแดงด้วยมั้ง
ทุกคนไม่ได้ปลากดคังด้วยอ่ะ
อันนี้เด็กน้อยแต่ไม่โต
อันนี้มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่เห็นป่ะตัวดำหางแดง เนี่ย ปลากดคัง ตัวเล็กๆนี้กินได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ได้ ถ้าเราก็กดเหลือง
นี่ทุกคนไม่ได้ปลากดคัง อ๋อ
ถือว่าดึงเหยื่อไม่ละเลย
อืม
ดึงเหยื่อแบบลากยาวๆเลยตัวเนี้ย ไม่ละเหยื่อเลยอ่ะ พูดถึงไซส์เล็กๆก็เนื้อมันก็นิ่มเหมือนกันนะทุกคน
ตัวมันนิ่มมัน
ตัวมันนิ่มนะ แต่ถ้าตัวโตๆแล้วอ่ะเมย์รู้สึกว่า หนังมันเหนียวเนาะไซส์เล็กๆเด็กๆเขาว่าอร่อยนะเขาว่าอร่อยกว่าไซส์โตๆนะเดี๋ยวจะลองดูวันนี้ อ่ะพ่อหิวข้าวแล้ว <laughs> พ่อบอกว่าอดข้าวมาตั้งแต่เมื่อเย็นกะว่าจะได้กินสักช่วงหัวค่ำอะไรเงี้ย
อืม เออนั่นสิ
พ่อบอกนี่จะเช้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs>
นี่มาดูเบ็ด ปักเบ็ดไว้เนี่ย
อุ้ย โอ้โห
ดูนี่อันนี้เหยื่อนะครับเนี่ย
โอ้โหนี่ปลาดุกนะคะทุกคน
อันนี้เป็นปลาเหยื่อ
นี่เขาตกปลาอะไรคะเนี่ย
น่าจะเป็นปลากดขังนะเขาลงเบ็ดไว้
โอ้โหนี่ใช้คันไม้ไผ่แล้วก็โอ้โหสายกี่ปอนด์นะไม่200 ปอนด์เลยเหรอ
เส้นบะลุ่ม
เส้นบนโอ้โห ไม่200-300 ปอนด์เลยนะ
อันนี้
ยังโหด
เบ็ดของชาวบ้านเขาลงไว้
โหถ้ามากินทีนึงไม่20-30 โลเลยแต่ ที่เขาดักกันเนี่ย
ก็ดูเหยื่อตัวเบลุ่ม
โอ
เหยื่อ้ตัวใหญ่
กินละ นี่
ให้มันตอดไปก่อน
นี่มันตอนนิ่มๆ
นิ่มๆตัวโตๆครับ
เนี่ ยตัวโตเนี่ย
เออเออ
เอา วั
นะวัดเลยนะ
ด
แล้วก็ใหญ่ด้วย
อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยพ่อได้ตัวใหญ่แล้วพ่อเปิดแบกออกเปิดแบกออกนิดนึงนิดนึง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาเก็บสายเก็บ
พ่อเก็บสายกอหุ้ยพ่อได้ตัวใหญ่แล้ว
เก็บมาครับ
เก็บมาเก็บมาอุ้ย พ่อได้ตัวใหญ่ ปลาใหญ่แล้วพ่อค่อยๆนะ
ใหญ่สุดเลยมั้งตัวเนี้ย
อย่าหมุนอย่าหมุนอย่างเดียวนะผ่อนให้หน่อย ถ้ามันกดก็ปล่อยให้มันกด ว่าแล้วพ่อเมื่อกี้นี้กดแบบเยิบๆตัวใหญ่ อ่ะค่อยๆค่อยๆหมุนมา
มัน ดึงยืดอ่ะมันดึงแรงอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
แรง อย่าหมุนอย่างเดียวพ่อผ่อนหน่อยผ่อนหน่อยผ่อนหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผ่อนหน่อยผ่อนหน่อย ผ่อนหน่อยผ่อนหน่อย้
โอ
โอ้โห พ่อได้โทฟี่ของเรือลำนี้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ฮะ พ่อได้ตัวใหญ่เลยอะ
เออตัวใหญ่สุดกับเขาเลย
พ่อมาครั้งแรกพ่อก็จั่วตัวใหญ่เลยอะเนี่ย
เออ
หนูกะมาเอาตัวใหญ่พ่อแย่งปลาหนูเหรอ
เออ
โอ้โหกะแค่ให้ลองเฉยๆนะเนี่ย
ลองตัวใหญ่เลยพ่อ
โอ้โห เอาตัวใหญ่มาเลยอะ
เออพอลองตัวใหญ่เลยลองตัวเล็กไม่เอาแล้ว
ไตอยู่ไหม
สอดตอด้วย
คืออะไรคะ
มันตอดในตอ
อ้าวจริงดิ
โอ้โหใหญ่งามพ่อ
เอา เฮ้ย พอๆกัน
เออพอกันเท่ากัน
ไล่ๆกันเลย
เอานึกจะกินก็กินเถอะ
ใช่
มันอยู่ที่ตอเหรอคะ
มันใช่สายเบ็ดมันสอดตออยู่นะผมวัดน้ำขัดตออยู่เลย
อ๋อ โอ้แสดงว่าต้องล้วงเข้าไปในตอนะคะเราจะเจอไซส์นี้
อย่างนี้แม่ค้าซื้อใช่ไหมแม่ค้าชอบซื้อ
ใช่
แต่เรากินตัวเล็ก
ตอนนี้อยู่โลเท่าไหร่คะ
ที่ผมขายอยู่ก็180
ปรากฏ
200ครับไซส์นี้นะ
ๆเนี่ยนะ
เฮ้ย
นี่นะ
ไม่ถูกนะเนี่ย
ครับ
180 200 เนี่ย
180 แพงดูแล้ว
ปลาเนื้อดีครับปลาเนื้อดี
ปลาเนื้อดี
ปลาอื่นปลาเลี้ยงปลาอะไรแค่80
โอ้
100นึง
ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะตอนประมาณเที่ยงคืน ยันรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่ง มันก็ยังกินนะช่วงเช้าๆก็คือช่วงที่น้ำเดินลงนี่แหละ พอน้ำเดินขึ้นแล้วมันก็จะหยุดกินแล้วทีเนี้ย ตอนนี้พ่อน่าจะหิวข้าวแล้วแหละ <laughs> กระทะน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน ก็เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวจะทำไข่เจียวให้พ่อกินก่อนนะคะพ่อบอกว่า โอ้หิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะพ่อเนาะ ยังไม่ได้กินเลยโอ้โหนั่งแสบท้องกัน เราเจียวไข่ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาปลามาทำพ่อรู้ไหมว่าทำไมตอนเช้าเราต้องกินไข่เจียว
ไม่รู้ก็ไม่รู้
เพราะอยากเป็นไข่ให้เธอเจียว เพราะคนใดที่ถูกเจียว จะเป็นคนเดียวที่ถูกใจ <laughs> พ่อบอกงงเลยอะไรวะ
ร่างไม่แล้ว
ไม่นิดหน่อย เพราะไฟตรงกลางมันแรง วันนี้นะคะเราจะทำปลากดทอดราดพริกค่ะทุกคนสำหรับปลากดนะคะเราก็ ควักไส้ออกนะ ตัดหางหน่อยนี่ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปทอดก่อนนะคะทุกคน ทอดก่อนนะคะทอดเราก็ทอดทั้งตัวเลย ว้าย มันกระเด็น พ่อระวัง เชฟกระทะรั่ว
เออทำไม หอมอ่ะไปแกงที่ไหนอ่ะ หอมจัง
ของแม่ เสร็จแล้วนะคะเราก็ ราดน้ำแกงที่เราทำเมื่อกี้นะคะราดลงไป ปลากดทอดราดพริกหอมๆค่ะ อ้าว ตัวใหญ่ไหมคะ ว้าวไต่ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว โหได้ตอนเช้าอีกหนึ่งตัวนะคะ ว้า อร่อยมากค่ะทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศจากกิน ข้าวที่บ้านมากินข้าวท่ามกลางธรรมชาตินะพ่อเนาะ เนื้อปลากด กรอบกรอบ กรอบกรุบกรุบ อร่อยมาก และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศแห่งความสุขนะคะโอ้โหที่ได้มาตกปลา โหธรรมชาติแบบนี้นะคะแล้วก็มาตกปลากับคนที่เรารักด้วยนี่นะคะนี่เลยไต่เบนนะคะ ผู้ที่พาเราเข้าหมายไต่เบนฝากเรือหน่อย
ก็ ตอนนี้รับงานตกปลากดอยู่นะครับถ้าเกิดสนใจตกปลากดก็รับเป็นเที่ยวนะครับก็คือเป็นทริปที่ก็คือลงเย็นกลับเช้านะครับแล้วก็ตกตามเวลาน้ำมันได้เวลาไหนเวลาไหนก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้าไปถ้าลูกค้าลงก็โอเค
ค่ะ อันนี้คือ
ครับ
ค่าเรือเท่าไหร่คะไต่
ค่าเรือที่รับอยู่ก็ 3,000 ครับรวมเหยื่อให้ด้วยนะเหยื่อคืนหนึ่งใช้ประมาณ 5-6 โล
ค่ะถ้าแนะนำเนี่ยก็คือเรือไต่เนี่ยสามารถขึ้นได้ประมาณสัก 4-5 คนแต่ 4คนกำลังสวย
5 คน ใช่ครับ
ใช่ไหม
5รวมผมอย่างเงี้ยหรือถ้ามา 5 6รวมผมก็ยังพอได้
อ๋อ และใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้เมย์และ พ่อ <laughs> สนุกไหมพ่อวันนี้
สนุกสนุกมากเลย
เอาวันนี้พวกเราไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายหน่อยดิบ๊ายบาย
อ่า อืม